กับผมนักเรียนร้อยฉัตรชัย จันทร์กระจ่าง ชั้นปีที่สาม ตอนวกสองเลขที่หนึ่งครับ คำสั่งยุทธการหมวดเป็นเลขที่หนึ่งกองร้อยอาวุธที่หนึ่งในการเข้าตีเวลากลางวัน สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกมีกำลังหนึ่งหมู่ปืนเล็ก เพิ่มเติมกำลังโดยโดยเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็ก จากประเทศส้ม มีการจัด กำลังแบบผสมในแต่ละหมู่ มี อาร์ พี จี ทุกหมู่ ใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด เป็นอาวุธประจำกาย หลักนิยม ตั้งรับแบบขุดหลุมเป็นถ้ำกำลังหยุดหน่วย เพื่อรวมกำลังดัดแปลงที่มั่นสำหรับซ่อนตัวอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่สี่แปดสามห้า และ คิว อาร์ สามสี่เจ็ดแปดสามเก้า กำลังส่วนนี้มีขวัญต่ำ เนื่องจากขาดขาดการส่งกำลังจากฝ่ายเดียวกันมาเป็นระยะหนึ่ง จากสิ่งบอกเหตุ แสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดพื้นที่เพื่อตั้งรับเพื่อปฏิบัติหาแนวร่วมจากประชาชนในพื้นที่ ในการก่อการร้ายกับฝ่ายเราต่อไป กำลังฝ่ายเรา กองร้อยรวมที่หนึ่งเข้าตี ใน ยี่สิบ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายห้าหกห้าที่หมาย ซ้ายบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่แปดสาม เพื่อทำลายข้าศึกและยึดที่หมาย หมวดเป็นเลขที่สองเข้าตี ใน ยี่สิบ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของที่หมายกองร้อย และยึดที่หมายพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสามเก้า หมวดเป็นเลขที่สามเป็นกองหนุนเคลื่อนที่ตามหมวดเป็นเลขที่หนึ่งและสองระยะห่างไม่เกินสามร้อยเมตรทางด้านหลัง ทางด้านหลังและของบกร้อย ทำการสนับสนุน หากหน่วยที่ทำการเข้าตีไม่สามารถทะลวงการป้องกันและทำลายข้าศึกได้ หมวดคหกสิบ เป็นส่วนยิงสนับสนุนแต่ละหมวดเมื่อร้องขอโดยให้การสนับสนุนหมวดเป็นเลขที่หนึ่งซึ่งเป็นหน่วยความพยายามหลักเป็นอันดับแรก ทำการตั้งยิงที่ตั้งยิงแนวออกตี หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดเป็นเลขที่หนึ่งกองร้อยบริเวณที่หนึ่งเข้าตีใน ยี่สิบ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้าพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดสามห้า เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้ายของที่หมายและยึดที่หมาย การปฏิบัติในความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ผู้บังคับบัญชา เจตนารมณ์ของ ผบพันชกร สองสี่ยี่สี่พันสอง ทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมาย ที่หมายซึ่งเป็นภูมิประเทศสำคัญโดยให้กำลังและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย เจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อยพลที่หนึ่ง ทำลายข้าศึก และผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายซึ่งเป็นภูมิภูมิประเทศสำคัญสามารถทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายได้โดยกำลังและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย เจตนารมณ์ของตัวผม ทำลายและผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายและยึดที่หมายซึ่งเป็นภูมิที่สำคัญ โดยใช้อำนาจการยิงและการจู่โจมต่อที่หมายอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราไม่มีการสูญเสีย กลยุทธ์แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่ ขั้นดังนี้ ขั้นการเตรียมการให้แต่ละหมู่เน้นย้ำการปฏิบัติและตรวจสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ การซักซ้อมการปฏิบัติการใช้สัญญาณประมวลลับต่างๆ ให้เรียบร้อย ขั้นการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายแบ่งออกเป็นห้าแนวขั้น แนวขั้นกอไก่ เป็นแนว การวางกำลังของหน่วยฝ่ายทหารฝ่ายเดียวกัน และเป็นแนวออกตีหมู่เป็นเลขที่หนึ่งเคลื่อนที่ออกจากที่ลงพลด้วยลูกขบวนหมวดแถวตอน เพื่อผ่านแนวการวางกำลังของหน่วยทหารฝ่ายเดียวกันบริเวณแนวขั้นกอไก่พิกัด คิว อาร์ สามหกศูนย์แปดศูนย์เจ็ด โดยให้ หมู่หนึ่งเป็นหมู่นำตามด้วยบกหมวดบกหมู่ปืนกล บวกปืนหนึ่ง หมู่สอง ต่อด้วยรองผู้บังคับหมวด บวกปืนสองและหมู่สามตามลำดับ แนวขั้น ขอข้าวปรับเป็นลูกขบวน เป็นหมวดสามเหลี่ยมแหลมหน้าหมู่หนึ่งเป็นหมู่นำบกหมวดเคลื่อนที่ตาม ต่อด้วยหมู่ปืนกล ตามด้วยบกหมวด หมู่สอง เคลื่อนที่ตามทางปีกซ้ายและหมู่สามเคลื่อนที่ตามทางปีกขวา แนวขั้นคอควายปรับเป็นลูกขบวนหมวดสามเหลี่ยมแหลมหลัง หมู่หนึ่ง อยู่ด้านหน้าทางปีกขวา หมู่สองด้านหน้าปีกซ้ายบกหมวด เคลื่อนที่ตามย่านกลางตามด้วยหมู่ปืนกลและหมู่สามต่อท้ายด้านต่อท้ายขบวน แนวขั้นงองู เป็นแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้ายสังเกตได้จากมีต้นตาลคู่หนึ่งสองต้น หมู่เป็นเลขที่หนึ่งปรับเป็นลูกขบวนหมู่แถวหน้ากระดานหมู่หมู่หน้ากระดาน เพื่อผ่านแนวประสานงานขั้นสุดท้าย โดยให้หมู่หนึ่งอยู่ย่านกลางของหมู่หมู่สองอยู่ทางปีกซ้ายหมู่สามอยู่ทางปีกขวา บกหมวดเคลื่อนที่ตามหมู่หลังหมู่หนึ่ง ปืนกลตั้งยิงปีกซ้ายและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อนฝ่ายเดียวกันเริ่มบังทิศทางการยิงคตรถทำการยิงเมื่อผู้บังคับหมวดสั่งการตามเหตุการณ์ แนวขั้นจอจานเป็นแนวเขตจำกัดการลุก เลขที่หมาย ไปประมาณสองร้อยเมตร ทุกหมู่หยุดไล่ติดตามข้าศึกและวางกำลังแนวนี้ ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย
ได้จับเวลาปะ
หมู่เป็นเลขที่หนึ่ง สอง สาม ดำเนินกลยุทธ์ต่อข้าศึก โดยการเข้าตีตรงหน้าในรูปสามหมู่เคียงกัน หมู่ปืนกล ปืนกลตั้งยิงปีกซ้ายและเคลื่อนที่ไปทางข้างหน้าก่อนฝ่ายเดียวกันเริ่มบังคับเริ่มบังทิศทางการยิง และทำการยิงสนับสนุนให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์เมื่อผมสั่ง คจรททำการยิงสนับสนุนให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์โดยทำลายยานพาหนะของข้าศึก เป้าหมายที่อยู่ในที่มั่นแข็งแรง และข้าศึกที่อยู่เป็นกลุ่ม ผมจะควบคุมการปฏิบัติของคจรทเอง ขั้นการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบ หมู่เป็นเลขที่หนึ่งรับผิดชอบการวางกำลัง และรองป้องกันทิศทาง เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา หมู่เป็นเลขที่สองรับผิดชอบ วางกำลังและรองป้องกันทิศทาง แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา หมู่เป็นเลขที่สามรับผิดชอบ วางกำลังและวางป้องกันทิศ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บของกองร้อย และรอรับปฏิบัติรอรับภารกิจต่อไป หมู่เป็นกลรับผิดชอบ วางกำลังและวางป้องกัน สิบเอ็ดถึงสิบสองนาฬิกาคตรทตั้งที่ตั้งยิงไว้ในทิศทางหลัก ที่ข้าศึกจะทำการตีโต้ตอบ ดัดแปลงที่มั่น และรอรับภารกิจต่อไป ภารกิจหน่วยรอง หมู่เลขที่หนึ่งเข้าตีใน ยี่สิบศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า เป็นหมู่ความพยายามหลัก เพื่อทำลายข้าศึกย่านกลางของที่มั่นตั้งตั้งรับข้าศึก พิกัด คิว อาร์ สามสี่สี่แปดสามห้า หมู่เลขที่สองเข้าตีใน ยี่สิบศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า เป็นหมู่ความพยายามสนับสนุน เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้าย ของที่มั่นตั้งรับข้าศึก พิกัด คิว อาร์ สามสี่ สามแปดสามห้า หมู่เป็นเลขที่สามเข้าตีใน ยี่สิบศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า หกห้า เป็นความพยายามสนับสนุนในการเคลื่อนที่ เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของที่มั่นตั้งรับข้าศึก พิกัด คิว อาร์ สามสี่ ห้าแปดสามห้า หมู่ปืนกลเข้าตีใน ยี่สิบศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า เป็นหมู่สนับสนุนในการยิงสนับสนุนส่วนดำเนินกลยุทธ์ทำการยิงกดไม่ให้ข้าศึกสามารถยิงโต้ตอบได้ คำแนะนำในการประสานงานแนวออกตีอยู่บริเวณถนนเขาน้อย อ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์พิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามหกเจ็ดแปดหนึ่งสาม ผ่านแนวออกตีใช้เวลา ยี่สิบ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกห้า แนวตะลุมบอลเป็นต้น เป็นต้นตาลสองคู่สองต้นนี้อยู่บริเวณแนวตีนเขาตะแบกและช่องเขาแหลมพิกัด คิว อาร์ สามสี่ศูนย์แปดสองหก ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้า สี่แปดสามแปด เมื่อผ่านแนวออกตีไปแล้วหมู่ใดพบข้าศึกในพื้นที่รับผิดชอบ ให้ดำเนินการยิงต่อข้าศึกได้ทันที แล้วรายงานให้ผมทราบด้วยทุกครั้ง <coughs> ให้หมู่ให้ทุกหมู่ ปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายโดยใช้ลักษณะภูมิประเทศที่ปกปิดกำบังและเกื้อกูลต่อฝ่ายเรา ในระหว่างการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมาย ให้พยายามหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำในพื้นที่ถ้าทำได้ เนื่องจากมีการใส่สารพิษจากข้าศึก การช่วยรบ การส่งกำลัง อาหารเช้ารับประทานที่รวมพลให้แล้วเสร็จก่อนเวลา ยี่สิบ ศูนย์สี่สามศูนย์ ไก่ควายหกห้า เมื่อต่อไปสูตรกรรมกองร้อย เมื่อต่อไปสูตรกรรมกองร้อยจะนำไปส่งให้ ทหารรับกระสุนเพิ่มเติมให้เต็มอัตราการยิง และเบิกรับ รอขอสังหารลูกระเบิด สังหารคนละหนึ่งลูก ตำบลจ่ายกระสุนอยู่บริเวณที่รวมพลพิกัดหมวดพิกัด พิกัด คิว อาร์ สามสี่ ห้าแปดสองห้า หมู่ที่หนึ่งจะนำเชือกไต่ทางดิ่งไปด้วยหนึ่งเส้น กำลังพลทุกนายนำชุดปฐมพยาบาลสำหรับ บุคคลติดตัวคนละหนึ่งชุด การจับกุมเฉลยตำบลรวบรวมเฉลยข้าศึกใช้ตำบล รวบรวมเฉลยกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามเจ็ดสามเจ็ดเก้าห้า การจับกุมเฉลยปฏิบัติตามหลัก ห้า เอส โดยเคร่งครัด การรักษาพยาบาล ที่ปฐมพยาบาลหมวดอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้าแปดสองห้า การส่งกลับสายแพทย์ ให้นำผู้ป่วยเจ็บมารวมทกทกข้าศึกที่ยึดได้แล้ว รองผู้บังคับหมวดนำส่งสายแพทย์ต่อไป การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชา ในขั้นต้นเมื่อผ่านแนวออกตีผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมวดเล็กหมู่เล็กที่หนึ่ง จากแนวเตรียมตะลุมบอลไปยังที่หมายผู้บังคับหมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่เล็กที่หนึ่ง เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะอยู่บริเวณย่านกลางของหมวดเล็กที่หนึ่ง ในระหว่างการเข้าตี ถ้าหากผู้บังคับหมวดไม่สามารถควบคุมการบังคับบัญชาได้แล้วจะมอบมอบหมายให้รองผู้บังคับหมวดปฏิบัติหน้าที่แทนจนกว่าจะสำเร็จภารกิจ การสื่อสาร นวสฉบับปัจจุบัน มีผลบังคับใช้ตลอดการเข้าตีความถี่วิทยุความถี่หลักใช้ สี่เก้าสองห้า ความถี่รองใช้ ห้าสองสองห้า คำสั่งเปลี่ยนคลื่นความถี่รองใช้ยกล้อความถี่ฉุกเฉินใช้เลี้ยวซ้าย หากไม่สามารถติดต่อทางวิทยุได้จะใช้พลนำสาร นามเรียกขานผู้บังคับหมวดหมายเลขที่หนึ่งใช้จูล่ง รองผู้บังคับหมวดใช้จูล่งห้า ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้จูล่งสี่ผู้บังคับหมู่หมายเลขที่หนึ่งใช้จูล่งหนึ่งจูล่งหนึ่งผู้บังคับหมู่หมายเลขที่สองใช้จูล่งสองผู้บังคับหมู่หมายเลขที่สามใช้จูล่งสาม สัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์เครื่องหมายหน่วยติดที่แขนขวา เสียงสัญญาณถามจากดาวตอบอาร์มทอง ทัศนสัญญาณถามเร่งความเร็วตอบหยุดยิง สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้ผู้แดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้ผู้เขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้แล้ว ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง มีใครสงสัยอะไรสามารถสอบถามผมได้ในเวลานี้ หากไม่มีใครสงสัยขณะนี้เวลา สิบห้าศูนย์ศูนย์ ให้แต่ละส่วนแยกปฏิบัติ ได้เวลานี้ ครับ